อาตมาก็ไปฉันปนะนะงานฉลองอัฐิในญาติผู้ใหญ่เขาก็นิมนต์พระเถระรูปหนึ่งมาพิธีกรก็ประกาศว่าเนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนก่อนก็มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้กับคนเสียชีวิตอาตมาคิดในใจแหมเพิ่งสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุไปแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยตายซะแล้วยังจะเชื่ออีกเหรอความเชื่อนี้แต่ไม่กล้าพูดนะแค่คิดในใจเพราะว่าอะไรเพราะเขาเชื่อของเขาไปอย่างนั้นไงเราพูดไปก็กลายเป็นถ้อยคำที่ชั่วและประโยชน์มันก็ไม่เกิดเป็นความทะเลาะกันเปล่าๆก็ปล่อยเขาอยากเชื่อยังไงก็เชื่อไม่ว่ากันอย่างที่บอกเขาเชื่อของเขาเขาก็ทำเรื่องของเขาไปเราเชื่อของเราเราก็ทำของเราไปเราก็ไม่ชวนทะเลาะไม่ไปด่าไม่ไปว่าร้ายชอบใครชอบมันก็เลยเล่าสู่กันฟังว่ามันก็มีวิธีการแบบนี้ที่จะมาใช้อยู่เพราะถ้าเราไม่ให้ทำอะไรเลยนะเราก็ต้องมาคอยทิ้งอารมณ์อยู่ทุกวันนึกออกใช่ไหมเจอหน้ากันพูดกรอกหูอีกละเราก็พอฟังทีนึงก็ของขึ้นทีนึงแล้วก็อ้าวเย็นลงเย็นลงผ่านไปสักพักนึงกรอกหูอีกละเอาละเย็นลงเย็นลงสุดท้ายแล้วต้องมานั่งจัดการอารมณ์พวกนี้ทำไมอยากทำอะไรก็ทำพอละจะได้จบๆไปนะผัสสะอันเป็นที่ไม่น่าพอใจก็ไม่ต้องเกิดขึ้นกับเราจบละ